เอาละครับก็การสมมติไม่ชอบนะครับว่าอยู่ผมไม่ได้เจนวันนี้เราก็จะมาทำ เล่นเกมที่มีชื่อว่าโต้หลัวต้าลู่กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในอ่า รอบตัวอ่า เรียกว่าศึกชิงสำนักนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมล่วงหน้ากันก่อน เราจะใช้เป็นทีมปกติที่มี damage อยู่ทั้งหมดแสนเจ็ดหมื่นนะครับ ทีมล่วงหน้าเราใช้เป็นทีมนี้ก็แล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่
เปิดทีมใช้แล้วนะครับแล้วเปิดเพิ่มผมก็จะใช้เซตเหมือนกัน
ดิว แมงกาโมอยู่ไหน เนี่ยแมงกาโม
ผมก็จะใส่เซตเข้าไป
ดู แมงกาโม แมงกา
ยัดยัดเข้าไปก่อน
แมงกาโมคืออะไรแมงกาโมไงแมงอะไรแมงกาโมไง
ยัดเข้าไป
ที่ชินมันเล่นบอสกันก็วันนั้น
ปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เปิดแกะเอา เนี่ยพี่จะเล่น พี่จะให้เงินมัน ห้าล้านบาท
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศเปิดศึกเหรอเปิดศึกกับอะไรดี คนรวย
ให้เงินห้าล้านให้เงินห้าร้อยบาท
เองยากนี่ เอานะครับ โอ้โห โอ้โหผมไม่น่าไหว
เกมหน่อยมาหยอดเงินเข้าเกมหน่อยเอาไป ดิว
เอ
ดิว
อแย่แล้ว
ดิว ไอดิว ดิว เล่นเกมเก่งมาก
ก็คือวันนี้ก็จะมีศึกสี่สำนักเอ้ยศึกชิงสำนักมาดิวเอาวันนี้ไปเก็บให้พี่หน่อยดิ
โอ้เก่งเลย ดิว
เนี่ยถุงเท้าสองอันเนี้ยเอาไปเก็บให้พี่หน่อย นะครับ
นั่นมาครับ
มาเดี๋ยวเราจะรับของกันก่อน
ให้ร้อยหนึ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเล่นฝูงสูง อ่ะแต่วันนี้ผมก็จะใช้เซตนี้นะครับซึ่งผมทะลวงเวลสี่สิบไปแล้วนะครับทางซ้ายตอนนี้ผมมีอยู่สี่ใบ
หยอดใส่ในนี้ดีดิว
是来报名，
เอ้ย
还是来见我？
อันนี้ผมมีอยู่สี่วงแหวนนะครับสำหรับถังซันของเรานะครับ
ห้าสิบ
พยายามอัพถังซานให้มันได้มากที่สุดนะครับ เพราะผมชอบถังซานนะครับแล้วก็ มันจะดีนะครับแต่จริงๆหัวอัวจะได้ดูกันเลยนะครับ
ให้ให้ครับให้ครับเก่งมากเลยเนี่ยอุ้ยนี่ให้พันหนึ่งไปเลยเนี่ย
พันหนึ่งที่เป็นแบงก์กลางให้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยอย่า
ไปทุกคนมาเดี๋ยวมาเล่นกัน
ดิว
คุณต้องคุณกายพันอยู่นี่
หมดแล้วอ่ะดิวดิว ดิว
มันมันพยายามล่อลวงให้เราไปทำอะไร
เงินหมด
ทำไหนครับ
ดีอ่ะ
คุณเอามาให้ผมแล้วคุณไม่สามารถทำได้ครับ
ของข้า เขาเขาแค่ให้ยืม คิดทำไม ดิวดิวหนึ่งสอง ดิวเร็ว
เฮ้ยดิวนะ หมดแล้ว จำนวนคนไม่เพียงพออ่ะ ใครสักคนหนึ่ง เพื่อนผมก็มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย
ผ้ามาเลยดิว
ดูแล้วกัน
ดิวไอ้ชิน
เพื่อน ล้านสาม
น้องมึงเอาผ้ามันไป
มาแล้วไปเริ่มกันเลย ดิวเอาผ้าพี่มา
ผ้าเช็ดรองเท้าพี่
คน
ผ้าเช็ดรองเท้าพี่ชินเด้อ
ของพี่เร็ว
รถของน้องน้องเลือกรถดิ
มันเปียกเหงื่อพี่นะ ลองดมกลิ่นดูดิ
ยืนอยู่เหมือนส้นตีน
เปียกแค่เหงื่อไม่เท่าไหร่หรอกเปียกฝนด้วยต่างหากว้ายเปียกทั้งฝนเปียกทั้งขี้มูกพี่อีกต่างหาก
อะไรเงินพอ
มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงอะไรมากนะครับ โอ้ยดิวก็อยากมาไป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  มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อ
วันนี้เราก็จะมา
มา มาเล่นโอ้วันนี้ก็
把你变成焦炭！ ปิวปิว 起风！
ก็ไปหาเพื่อนมาเพื่อนเล่นไม่ได้เฮ้ยเพื่อนผมเล่น
เรามีเงินอยู่ห้าล้านห้าสิบห้าบาท
เอ๊ะ
นี่มีตังค์
อ่ะครับช่วงนี้ก็
โอ้ยมีตังค์
เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นเรื่องกันก่อน
烈焰沸腾！ไอ้นี่มัน
ดิวพี่ไม่ให้เล่นด้วยนะ อ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะแบบนั้นได้ได้ยินเสียงเพลงไหมอ่ะ ผมเปิดแค่นี้ก็พอนะครับเสียงครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบัง
克敌不休
เช่นเคยนะครับ น่าจะท้าทายได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะสิทธิ์ท้าทายหมดนะครับ
ไอ้ดิว
หรือว่าผมจะซื้อดี ซื้อสิทธิ์ดี วงแหวนงูสี่หมื่นห้าพันปี ก็ได้วงแหวนด้วงเอ้ยวงแหวนด้วงนี่ถือว่าดีนะ
เฮ้ย
เอาไว้ใช้กับแท้งหรือไม่ก็อะไรพวกนี้ อืมตรงนั้นก็จะถูกไล่ออกจากที่
เออมายุ่ง
ถ้าเราเหลือสิทธิ์อีกรอบนึงนะครับสร้างไปเลย
ไม่ต้องมายุ่ง เอาให้อย่าเอาให้
เดิน เดิน
ขโมยตังค์
โอ้ยพวกนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เล่นด้วยนะ
น่าคือยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเราเลยเดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาช่วยเราก่อน
อ่า
มารอก่อนรอ
ได้เงินเยอะกว่า
เราต้องรอให้คนมาก่อนนะครับมันเล่นไม่ได้ดิวพี่บอกว่าไปเก็บให้พี่ก่อน
เอาอะไร
เนี่ย อ่ะโอเค ก็มันยังไม่มีใครตามมาแล้วนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ อ่ะนะครับ damage ก็มากกว่าเรานิดนึงนะครับ แต่ก็คงเป็นหัวหัวอูนะครับ ของเขาถือว่าดีนะครับ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ support
ตาหนู ไม่รู้
ผมจะเปิด auto ไว้เหมือนเดิม
คุณไปตาโน่
ไม่จะรู้กับดิวไม่ล่ะ เฮ้ยก็ไม่ได้เล่นสักหน่อย
ยินดีนะไหน
ไปเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกัน เรามาเล่นชุดที่หนึ่ง ตุ้ม แกเข้าไป
赤焰缠绕，
เจ้านกต่อไปหัวอูหัวอู
飞鸟人
บัฟไปนะครับเพื่อนเราบัฟให้เราก็ยิงให้ อืม ถ้าไม่แตก
หยุดก่อน
นะครับ ตึ้ง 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 เจ้าอ้วนยิงเข้าไปเจ้าอ้วนเอา ไป มุมนี้สวยนะมุมนี้สวยเลย แต่ว่าจะเป็นมุมนี้ดีมุมนี้ก็ ก็ไม่ค่อยสวยนะ
化为灰烬吧！
โอ้จะทำไม่ตายถ้าผม ไปเลย ไป เฮ้ยเหลือตัวนึงอ่ะตัว เดี๋ยวเราว่าชุดที่สองเราจะได้ตัวอะไร เฮ้ยเราจะได้วงแหวนอะไรนะครับชุดที่สอง ไปหยิบขึ้นมาได้นะ มาดูกันว่าเราจะได้วงแหวนอะไรนะครับ วงแหวนกี่ปีอะไรพวกนี้ ซึ่งตัวของผมมันก็ถึกทนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจ้าหมูอูบัฟให้อีก
金蕊镇龙卷
โอ้ ตุ้มแต่ละคนก็ใช้ท่าไม้ตายก็ดีด้วย
把你变成肉弹！
นี่ก็ผมตุ้ม
我一定会让你战斗到最后。
บัฟ เรียกอืม ตุ้ม โอ้โห ตุ้ม ต่อไปว่า เข้าไป ก็เอ้ย ยักษ์เทพปีศาจนะอันนี้สุดท้ายนะ แต่ฝั่งผมนี่ตายไป แต่เจอหมดเลยนะ สรุปเขามาแบกผมไม่ใช่อะไรก็ได้
把你变成肉弹！
เออเขาแบกเฉย
对付你
แต่ว่าตัว
不需要技巧，灼烧之之攻略吧！
รู้สึกว่าตายหมดแล้วนะ ตัวผมตายหมดแล้ว เมื่อกี้นะ ของอูเขาดี คือเอาอยู่เออเขาไม่เจ็บนะ
把你变成肉弹！
เลือด สอง เลือดแสนหนึ่งเลือดแสนหนึ่ง
龙火冲击！
ได้เลือดเกือบสามแสน คิด เกินปุยมุ้ยอันนี้ก็คือตอนที่แบบ อาจารย์หลิวก็หลงแบบโกรธนะครับ ตอนโกรธนะเออเป็นวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ สามหมื่นห้าพันปีแล้วก็วงแหวนดวงสามหมื่นห้าพันปีนะครับ ก็วงแหวนอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งก็ได้แค่นี้นะครับไม่ได้วงแหวนห้าหมื่นปี เลยนะครับ ที่ได้มากที่สุดเมื่อกี้น่าจะเป็นสี่หมื่นห้าพันปีมั้งนะครับ ได้เออเราได้ตัวอะไรบ้างเราได้วงแหวนอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกัน มาดูนี้ก่อน
小我会。
ก่อน วงแหวนงวนใหม่ วงแหวนดวงนี่ใช้กับพวกสายรักษา สายแมลงเนี่ย อันนี้คือคุณสมบัติคืออะไร วงแหวนแมลงชั่ว ใส่ให้อันนี้
โกวาโก ชิ คิรา
อืมเราเปลี่ยนอะไร วงแหวนดวงอ่าเราได้วงแหวนดวง สามมาก ก็ยังไม่ได้วงแหวนดวงมันดีกว่า เปลี่ยนครับ เราไปอันเนี้ยด้านหลัง <coughs> สืบทอดครับ สืบทอดไปให้
ปังปังปัง
ฮะ สัตว์ปีกห้าหมื่นปีโอ้ยเนาะ
โกโกวาโก ชิ ปังปังปัง
ปังปังปังโหลไหม
โก เก่งโล
ใช่
โก
七宝琉璃小我。
อยู่ไป สามพันห้าพันปี คืออะไรอ่ะ มาเดี๋ยว เรา จำกัดเวลานี่เดี๋ยว นะครับ ศึกชิงสำนักซึ่งเราไม่น่าได้เล่นนะครับ ไม่น่าไหวนะครับถ้าจะเล่น โบนัส โบนัสนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารับย้อนหลัง การรับ บัตรนะครับจะถ้าเราไม่รับนะ บัตรเรารับของก่อนเอาง่ายๆนะ สำหรับรางศูนย์ อู้สบายสบาย อู้สบาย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 บ้าน ไม่ ถ้าวันเราชุดกล่องอะไรมาบ้าง เราได้ของตัวอะไรมาบ้างไปดูกันเลย
小五，我一定会保护你的。
อันนี้นะครับได้โอ้โห สักอันไหม สักอัน สักกล่องไหม
但为君故，沉吟至。
一花一世界，一叶冰雪飘零，千里无。
七宝琉璃塔的光芒，永远不会熄灭。
นะครับก็เราก็อันนี้เสร็จแล้วนะ เอาวันนี้ก็คิดเป็นพวกกำจัดเอ้ย จำกัดเวลา เอ้ย ต้องคิดก่อนผมเขียนผิดนะครับผมไม่กำหนดเวลานะครับพูดผิดนะ ขอโทษด้วยกันนะครับมันต้องจำกัดเวลา นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาประจนภัยให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเล่นยังไม่เสร็จนะครับนี่
世界这么大。
นี่นะครับมันจะเสร็จแล้วแหละเหลืออีกเดี๋ยวก็ได้วงแหวนห้าหมื่นห้าพันปีฟรีๆง่ายๆนะครับ อ่ะผมลืมบอกในคลิปก่อนไปนะครับว่าวิธีการหาวงแหวนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนั้นตลอดไปก็ได้นะครับคุณจะไปเล่นประจนภัยเพื่อ อันนี้เพื่อเอาพวกวงแหวนหมื่นปีกว่าๆก็ได้ประมาณหมื่นปีกว่าๆก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันก็ดีนะครับ อ่ะนะครับทำภารกิจเราดู อ่ะเราได้มาแล้วกันนะครับ ฟ้าฝนพายุคุณก็สามารถแบบดูได้นะครับว่าถ้าฟ้าฝนพายุมันเกิดขึ้นคุณจะได้รับอะไรบ้างคือ คุณจะได้ ถ้าฟ้าฝนนะครับก็คือจะเป็น ได้รับผลกระทบจากฟ้า พายุฝน การใช้ skill พลังวิญญาณ skill ทั้งหมด ของตัวละครในหนึ่งสนาม บุกหนึ่งสนาม คืออะไรไม่รู้ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เห็นไหมครับ damage ผมขึ้นมาแสนแปดแล้ว เมื่อวานยังประมาณ แสนแสนหกกว่าๆเองนะครับ ซึ่งผมไปได้วงแหวนด้วงมานะครับ วงแหวนด้วงนี่ ถือว่าดีครับ ดีอยู่นะครับ ไม่ดี ไม่ดีอยู่หรอกครับ ดีเลย ซึ่ง ถ้าแนะนำ คุณควร มาเล่นอันไหนระหว่าง ของนี้ ร้านเติมเงินเนี่ย ร้านเนี้ยแล้วก็มาแลกอ่ะ
วออีปี
คุณควรจะอันไหนก่อน ดีว่ามันเหลือแค่สามพัน คุณควรจะอันนี้ให้หมดหรืออะไรก่อนดี
หอยหี
เอาสิ่งที่คุณต้องการให้หมด ก่อน
หออีหี
นั่นคือสิ่งที่ดี สูงสุดคุณได้แปดแปด คุณต้องมาดูด้วยครับว่าสิ่งที่คุณต้องการมันต้องเท่าไหร่ คุณต้องคิดด้วยครับว่า
ควายควาย
มันจะทันไหม ซึ่งแปดสิบแปดเนี่ยซึ่งอย่างอื่นผมก็ยังไม่อยากได้แล้วนะครับ
ควายควาย
เพราะส่วนหนึ่งผมก็ได้ไปแล้วนะครับนอกนอกเว็บด้วย
หออีคี
ซึ่งมันไม่สามารถเลือกได้นะผมก็จะ เลือกเอาพวกนี้ไป ซึ่ง มันก็ดี อยากให้แต่ละคนฝึกมานะคือ
เข้ามา
กระบี่ที่ ซึ่งวันนี้ เราจะมา ทำอะไรไปดู กันก็จะไม่ทำอะไรมากนะครับเพราะว่ากิจกรรมอะไรก็ยังไม่มามากมายนะครับ เราก็อยากรับพวกนี้อุ้ย ทำไมหลายคนอ่ะมันชอบมา แบบเวลห้าสิบหกอ่ะมัน อะไรอ่ะถามเขาเลย
มี
เวลห้าสิบขึ้นไป
โออี
ไม่ได้ไม่ถึง ห้าสิบ คือผมไม่ได้ทำตัวเหี่ยว ผมผมไม่ได้ทำตัวเหี่ยวเพราะว่า
ว้า พออีปี มีกะมี รออะ รออะ อ่านเล่น อ่าหรือว่าเขียนกันแน่วะ
นี่นะมันพอได้ครับแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้คือมันก็ไม่ไหวเนาะ แรกเลยนะครับเมื่อกี้สิก็ดูผม ผมรับได้ประมาณสิบคน นะครับ เรื่องห้าสิบหกหนึ่งคนก็เมื่อกี้ไป ห้าสิบไปหนึ่งตัว ห้าสิบ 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 ห้าห้า เอาเว้ยพี่ ห้าสิบ ห้าห้า ห้าหก ห้าห้า ห้าห้า โอเคครับ สี่คนเท่านั้นนะครับ ใครครับ นะครับ อ่านะครับก็คือมี
怎么样？准备好进。
ก็คือมีคนมาจะตัดผมร้าน ร้านลุงชายผม นะครับ ไม่มีสิทธิ์อ่ะเออ ก็สะสมแต้มไหมแค่ก็สะสมแต้ม ซึ่งผมไม่สามารถอะไรได้ ซึ่งมันจะจบในหกวันหกวัน อีกหกวันแล้วก็อีกสี่วัน อืม ตอนนี้เลือกใส่เลย อะไรเนี่ยเอาไปดู เฮ้ย
今天。
อันนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะนะครับก็มาให้ดูวันเบื่อเบื่อของผมนั่นเองนะครับ ที่ไม่มีอะไรทำก็มาชวนพวกคุณเล่นนะครับ นี่คือ คลิปเรื่องมาดูคลิป นะครับก็คือวัน นี้นะครับก็คือคลิปของผมจะลงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือคลิปกิจกรรมธรรมดาทั่วไปก็จะลงทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ฝนตกไฟดับอะไรพวกนี้ผมก็ถ่ายวิดีโอได้หมดนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็อาจจะขอลาเพียงแค่นี้นะครับวันไหนที่มีกิจกรรมอะไรยังไงผมจะมาบอกทีหลัง แค่นี้ครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดู นะครับผมที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์ ไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาคุยกับผมสามารถมาคุยได้ที่กลุ่ม ชินอนิเมะนะครับ สำหรับใครที่ สำหรับใครที่อยากมา ก็มาได้แล้วก็ กลุ่มอนิเมะกลุ่มชินอนิเมะ นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่นเกม โต้หลัวต้าลู่อีก ก็คอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อน
หนูชื่อดิว
สวัสดีครับ